ดีครับ วันนี้พอกันคือเอาครับอยู่ทงยุทธาครับ บรรยากาศสดๆเลยครับ อยู่ทงยุทธาครับเมื่อนี้ไม่สูบน้ำใส่เขาครับ นะครับ สูบน้ำใส่เขารอบที่สองนะครับเนาะ หลังจากผมใส่ปุ๋ยไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแต่ก็ อีกอาทิตย์หนึ่งก็จะใส่อีกรอบหนึ่งครับ แต่ว่ามื้อนี้สิหาแนวอยู่แนวกินกันครับ เอ่อมาย่ำขึ้นเนาะครับได้ยินเสียงแมงจีซอนห้องเนาะครับ แต่ว่าก็สิล่องหาเบิ้งครับนี่นี่แถวนี้ครับ ล่องหาเบิ้งครับ มันได้ยินเสียงห้องนะครับย่ำขึ้น เอ่อมีหู้มีอย่างอยู่ครับ โอ้ หู้หลายหลายครับพี่น้อง ใช่แล้วครับโต นี่มีแต่หู้บ่ครับ โอ้นี่นี่นี่ครับนี่นี่มาแล้วครับนี่นี่ ใช่แล้วครับตัวนึงครับนี่ นี่ครับ เอ้าขึ้นมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว โอ้ แบบมันสิมักอยู่น้ำปลาหญ้าเลยครับพี่น้อง เอ้าขึ้นมาอีกแล้วครับนี่นี่ครับ มาอีกแล้วครับมาแล้วโอ้ไข่เลยครับนี่ไข่ไข่เต็มท้องเลยครับนี่ นี่ครับ โอ้คุณคุณครับนี่ มาอีกแล้วครับขึ้นอีกแล้ว อ่านี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ โอ้ ผิดแต่ว่าลืมบอกจกเนาะครับ ยิงแกนจากน้อยครับ ไม้นี่คือคือครับ นะครับพ่อก็ดินเคลียร์ลงน้ำเล็กน้อยครับ เพราะว่าบางที่มันบ่ออกครับ ขึ้นมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว นี่ครับนี่ครับ พ่อดินแตกคนอื่นขึ้นมาเลยครับ นี่ครับ ใครครับใครเต็มท้องเลยครับ ครับขึ้นมาอีกแล้วครับ โอ้สองเลยครับสองเลยครับ นะครับ นี่จะโตให้ใครครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ ครับครับอยู่มากแล้วครับ ครับ อีกตัวหนึ่งครับ ขึ้นมาอีกแล้วครับ น้ำท่วมครับเป็นยั่วว่าไรครับต้องขึ้นครับ ไม้นี่บ้านไหนเบิ้งครับ สีมีจักโตดอครับ โอ้นี่นี่มีครับนี่ ตัวหนึ่งครับ มีอีกไหม อ้าวมิดครับมิด มิดซีรีเลยครับ เออนี่นี่ครับตัวนึงสองครับนี่ สองแล้วครับนี่ สามครับ อันนี้สามครับ อ้าวมาอีกแล้วครับขึ้นมาอีกแล้ว ขึ้นมาครับขึ้นมาเพิ่นบ่บอกเลยครับ ลอยขึ้นมาเลยถึงครับ ว่ามันเบิดแล้วบ่ทันเบิดครับ ขึ้นมาอีกแล้วครับ